ครับสวัสดีครับวันนี้มาสาธิตการเขียนสีน้ำหุ่นนิ่งวัตถุสีเข้ม ให้กับนักศึกษาชั้นปวช 2 วิจิตรศิลป์วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี อันดับแรกครูก็ร่างโครงสร้างของหุ่นนิ่งก่อนนะครับโดยลากเส้นแกนกลางความ กว้าง ความหนาของหุ่นแล้วก็ เขียนวงรีของปากหุ่นตอนนี้วางต่ำกว่าระดับสายตานะครับ โดยใช้ดินสอสีล่างเบาๆนะครับ แล้วก็ลากเส้นที่เป็นลายนะครับเป็นลายเถา ขององุ่นนะครับเป็น หุ่นจะเป็นหุ่นเซรามิกที่มี ลายนูนขึ้นมานะครับ ลากคร่าวๆแล้วก็ลงสี ปากที่เป็นความหนาของปาก ไว้ก่อนนะครับไอ้ที่เป็นแสงสว่างก็เว้นไว้นะครับ ปล่อยแห้งแล้วก็มาลงสีของ เถาขององุ่น แต่หุ่นจะเป็นลักษณะเป็นลายนูนนะครับ ก็ ดึงสีบรรยากาศเข้ามาใน เถาขององุ่นด้วยนะครับ แทรกน้ำตาลแทรกอม ฟ้าฟ้าอมน้ำเงินเข้าไปนะครับ ลงคร่าวๆของหุ่นก่อนเขียนให้ผมรู้สึกว่าลายของหุ่นเป็นลายหุ่นลายนูนนะครับ ลายนูนขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็จะลงเงา ความลึกของปากนะครับ ของปากหุ่นนะครับ ในความลึกจะมีน้ำหนักที่เข้มแต่ว่าในความเข้มก็จะมีอากาศ จะไม่ตันนะครับ จะดูแล้วมีบรรยากาศมีความรู้สึกว่าล้วงลงไปได้นะครับ เสร็จแล้วก็เขียนความหนาของปากนะครับไอ้ที่มันวาวแล้วก็เว้นขาวไว้นะครับ แทรกสีบรรยากาศแล้วก็ใส่เงาเน้นของปาก คอหุ่นนะครับให้ความรู้สึกว่ามันวาวมีมิติมีระยะ เสร็จแล้วก็ต่อไปก็ ลงสีที่เป็นฝั่งแสงนะครับฝั่งแสงก็จะแทรกบรรยากาศแทรกอมน้ำตาลออกส้มๆหน่อยนะครับ ลงสีอุลตรามารีนบวก เบอร์เซน่านะครับ ตอนนี้ก็จะลงสีแสงที่เป็นสะท้อนเข้าไปนะครับหลากหลายสีแต่โดยรวมก็จะเป็นวัตถุสีเข้มนะครับ มีความมันวาวนะครับ อมน้ำตาลอม สีที่ มีความรู้สึกเป็น คล้ายๆกับสีกลางนะครับสีเข้มนะครับ เขียนแล้วจะมีความรู้สึกว่ามีความมันวาวในความเข้ม แล้วก็มีความโปร่งแสง ความชุ่มฉ่ำคุณสมบัติของสีน้ำเขียนให้กลมนะครับเป็นตัวอย่างที่นักศึกษาจะได้ปฏิบัติตามนะครับ ต่อไปก็ลง background ของหุ่นเพราะว่าหุ่นแสงจะเข้าทางซ้ายมือ แล้วก็เน้นเก็บรายละเอียด ที่เป็น background ที่เป็นเงาสะท้อนนะครับเงาตกกระทบเข้าไปนะครับ เก็บรายละเอียดขั้นสุดท้าย มีการเน้นการ มีให้มีมิติขึ้นมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ